ดเราปะนี่อย่าเศร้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 า
โอ้ยอย่าดิอิหยังอย่าดิ
เฮ้ย มึงอย่าเฮ็ดเราขนาดนี้บ่ไปก็บ่เป็นหยังเฮ้ย
โอ้ ก็เลี้ยงสัตว์เลี้ยงคักเนาะ เฒ่าอันนี้
หาไปหาไปอีกตรง
จั่งใดจั่งหลายเอาแต่สัตว์เลี้ยง เทิงแมงหมี่เทิงเหา โอ้ อยู่ได้จั่งใดนี่เหาปานนี้ เทิงผมงอก
พ่ออันใดก็เอาอันนั้นออกมันจะจม
อู้
ป๊าด คือคักแท้สองแม่ลูกนี่
แบบ เออ อิหยังล่ะเดี๋ยวนี้
โอ้ย คือสิบ่พากันไปไสเลยเนาะ
สิไปไสล่ะเดี๋ยวนี้ โอ้ แดดกะด้อ
ป๊าดหยุมหัวกันตั้งแต่เช้าแท้เนาะ
อิหยังอ่ะ
โอ
หยุมอยู่เบิดมื้อก็บ่เบิด
้
เอาเกล็ดหิมะออกก่อน
ป๊าด
สัตว์เลี้ยงก็หลาย
โอ้ยอย่าสิหยุมเป็นตาย้านหลาย โอ้ย
<chuckles>
โอ้ย บ่ไหวดอกคันแนวนี้
เอ้ย พู้น
อ้ายอ้า
อ้าย
หึ
จะมาแต่รอบ้านบ่
ก็มันตั้งแต่เลาะนั่นล่ะ
จะเห็นหมู่ข่อยบ่
หมู่มึงนั่นผู้ใดอ้อย
อีโปม
อีโปมนะ
อืมจะเห็นบ่
เห็นอยู่มื้อเช้าอ้อย
ข่อยชวนมันไปเที่ยวเด้ข่อยบ่เห็นมันมาจังไดนั่นน่ะ
เฮาไปแวะอยู่อ้อย
จะเห็นมันอยู่แม่นบ่โอ้ยอีห่านี่มันก็บ่ว่าจังไดวะ
อ้อย
อิหยังอ่ะ
หยุมหัวกันกับแม่มันอยู่
ฮะแสดงว่าแม่มันบ่ให้ไปเด้นี่
อุ้ยหยุมกันแบบคักเลยล่ะมื้อเช้านี่
ยุยุมคักเลยบ่
แม่น
โอ้ยไปนำข่อยแท้ๆเลยไปนำข่อยไปชวนมันแท้ๆเลยไอ้ข่อยไปนำข่อยแท้ข่อยต้องไปซอยมันก่อนข่อยต้องไปซอยมันแบบนี้ข่อยสิไปซอยมันให้ได้เลยข่อยต้องไปซอยมัน
อ้อยๆๆๆๆๆๆเอ้าอีนี่กูเว้ามันทันแล้วอยู่มันก็ไปเร็วแท้อีนี่ มันหาเอาให้แม่มันอยู่ โอ้ยอีอ้อยเอ้ย เป็นจั่งใดน้อบาดนี้น้อ
โอ้ย โอ้ย คักปานแหน่แท้ โอ้ย
อีปอมเฮ้ยมึงคือเฮ็ดแม่คักแท้เฮ้ยบ่ได้ไปก็บ่เป็นหยังมึงอย่าเฮ็ดเราปะนี่อย่าเศร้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 า
โอ้ ย โอ้ยอย่าดิ อิหยังอย่าดิ
เฮ้ย มึงอย่าเฮ็ดเราขนาดนี้บ่ไปก็บ่เป็นหยังเฮ้ย้
โอ
มันเกิดจากกูเฮ้ยเรื่องมันเกิดจากกูมึงอย่าเฮ็ดเราปะนั่นแม่แม่จะเป็นจังไดเนี่ย
ย ปล่อย นี่
เอ้ย
โอ้ย
จ้ามึงมึง
สิเป็นหยังก็เดี๋ยวนี้
เออมึงคือมึงก็หยุมหัวเราคักแท้ทำเราบ่อยแล้วไปเที่ยวนำกูซื่อๆแม่ข่อยผิดเอง
เอ๊ะ กูให้มันหาเอาให้
อะเนี่ย
คันเหา
กำลังสิได้แม่บักใหญ่
เนี่ยมึงบ่ได้
เหาขึ้นหัวเขาเด้
กูหาเหา กูหาเหาให้เลา
บ่ได้เถียงกันบ่
มึงว่ากูหยังเดะเดะ
สูสิไปไสมาไสเดี๋ยวนี้
บ่ได้เถียงกันแล้วหยุมหัวกันบ่
บ่แหล้ว กำลังสิได้แม่บักใหญ่หนึ่งนี่ เลาคัน
เออเออเออหา
คันอยู่เบิดคืนเลาก็เลยให้กูหาให้
เออหาหาซะกัน หาซะบ่มีหยังดอกเด้อบ่มีหยังดอก